เอาละครับคุณผู้ชมครับแชมป์มวยเขมรเจ้าของเข็มขัด2เส้นสอดคู่เอกกับนักมวยไทยโดนนักมวยไทยเตะแขนหักอีกแล้ว ถือว่าเป็นไฟท์ที่สร้างความเจ็บซ้ำให้กับแฟนมวยชาวกัมพูชาอีกครั้งกับการที่ลีจำเริญนักชกกุนขแมร์เจ้าของ2เข็มขัดแชมป์ที่ตกเป็นฝ่ายปราศัยให้กับแสนศักดิ์เงินนักมวยไทยแบบคาบ้านเมื่อวันอาทิตย์ที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมาเป็นการชกระหว่างแสนศักดิ์เงินนักมวยไทยและลีจำเริญนักชกกัมพูชาเป็นการชกในรายการมวยของกัมพูชาที่มีชื่อรายการว่ามวยเขมรคาราบาวซิงเงินล้านชกกันไปในเมื่อเวลา 14 นาฬิกาตามเวลาของประเทศกัมพูชาซึ่งไฮไลท์มันอยู่ที่คู่เอกเป็นการพบกันระหว่างแชมป์มวยกุนขแมร์ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของชาวกัมพูชาโดยงานนี้เป็นการชกกันในพิกัดน้ำหนัก 60 กิโลกรัมซึ่งเงินรางวัลอยู่ที่ 1 ล้านเรียวหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 8,000 บาทอันนี้คือเงินรางวัลของคู่เอกเลยนะครับบอกได้เลยว่าสปอนเซอร์งานนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นคนสนับสนุนได้เงินเพียงแค่นิดเดียวนี่ขนาดว่าเป็นคู่เอกเลยนะครับเนี่ยเงินรางวัลแค่ 8,000 บาทเท่านั้นทีนี้เรามาดูในเรื่องของรายละเอียดการชกกันนะครับว่ามวยคู่นี้อย่างที่แอดบอกไปนะครับว่าชกกันในพิกัด 70 กิโลกรัมโดยเริ่มไฟชกนะครับนักมวยทั้งคู่ก็ออกอาวุธกันยังเซิงกันเป็นส่วนใหญ่แต่ที่แอดแปลกใจก็คือมวยกัมพูชาเนี่ยเวลาเขาออกหมัดนะครับหมัดจะไม่ค่อยเป็นหมัดตรงจะเป็นเหมือนกับหมัดเหวี่ยงมากกว่านะครับแล้วสิ่งที่นักมวยกัมพูชาหลายคนที่อาจสังเกตมานะครับเขาจะพยายามใช้ศอกตรงมากกว่าใช้การเตะหรือใช้กำปั้นในการน็อกคู่ต่อสู้นะครับในยกแรกก็จะเป็นการดูเชิงมวยกันไปก่อนจุดๆจ้องๆไม่ค่อยจะออกอาวุธหนักสักเท่าไหร่แต่พอเริ่มกลับเข้ามาในยก2นักมวยไทยอย่างแสนศักดิ์เงินเป็นฝ่ายขยับเข้าเดินหาและก็มีบางจังหวะนะครับที่นักมวยของกัมพูชาอย่างลีจำเริญเดินสลับตัดเข้ามาบ้างแต่ก็เข้ามาไม่ได้นานแสนศักดิ์เงินก็พลิกเหลี่ยมมวยไทยแล้วก็เป็นฝ่ายเดินเข้าหาอีกนะครับในยกที่2ซึ่งนักมวยทั้งสองคนก็จะผลัดกันออกอาวุธกันไปมา เตะบ้างซกบ้างแต่ไฮไลท์ที่เด็ดก็อยู่ที่ยกที่3นี่แหละครับนักมวยทั้งสองฝ่ายก็ออกอาวุธกันอย่างมันแล้วก็มากขึ้นแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝ่ายของแสนศักดิ์เงินที่เดินเข้าไปออกอาวุธมากกว่านะครับเป็นการเดินเข้าหาลีจำเริญแสนศักดิ์เงินเดินเข้าหาลีจำเริญแต่ลีจำเริญก็เริ่มจะถอยออกไปจังหวะแรกที่เป็นไฮไลท์ของไฟนี้ก็คือการเตะของแสนศักดิ์เงินนะครับนักชกกัมพูชาลีจำเริญได้เอาแขนขึ้นมายกบังแขนของลีจำเริญเริ่มรู้สึกเจ็บแป๊บๆและยกแขนไม่ค่อยขึ้นจังหวะนี้แอดก็มองว่ากระดูกของลีจำเริญน่าจะเริ่มเดาะแล้วคือเริ่มมีรอยร้าวในกระดูกแล้วนะครับแต่เจ้าตัวนั้นไม่ยอมหยุดกรรมการถามว่าชกไหวไหมเจ้าตัวก็ตอบว่าไหวครับทั้งที่ว่าแขนเนี่ยก็ห้อยอยู่เลยนะครับแล้วก็ยกมือแทบจะไม่ขึ้นแล้วแสนศักดิ์ก็มองเห็นโอกาสไม่ยอมปล่อยให้โอกาสหลุดลอยเจ้าตัวก็เดินเข้าหาหนักยิ่งกว่าเดิมและสุดท้ายมาที่จังหวะเผด็จศึกแสนศักดิ์เงินเตะเข้าไปที่ลำตัวของลีจำเริญ ลีจำเริญไซแขนที่เจ็บออกมารับแข้งของแสนศักดิ์เงิน ผลปรากฏว่าเจ้าตัวซกต่อไม่ไหว กรรมการนับครบ 10 แล้วก็ยุติการซกไปนะครับ ฝั่งของแสนศักดิ์เงิน เองก็เข้าไปขอโทษลีจำเริญ เพื่อแสดงน้ำใจของนักกีฬา และการแข่งขันชกมวยไฟนี้ก็ทำให้ แสนศักดิ์เงินเป็นฝ่ายชนะ แต่ที่ลำบากใจก็คือ นักชกเขมรหรือลีจำเริญต้องแขนหัก หลังจากนั้นแสนศักดิ์เงินก็รับเงินรางวัลจำนวน 1 ล้านเรียวหรือเป็นเงินบาท 8,000 กว่าบาทนะครับ หลังจากไฟชกนี้ Facebook ของลีจำเริญเองก็ได้ออกมาโพสต์นะครับ บอกว่าจากการชกในวันนั้นทำให้ฉันแขนหัก และเขาก็โพสต์ภาพของฟิล์มเอ็กซเรย์นะครับที่เป็นภาพของแขนเขาหักหรือกระดูกหักที่ดามเฝือกอยู่นะครับ ต่อมาสื่อมวลชนของกัมพูชาอย่างทเวนไฟสปอร์ตเองก็ได้ออกมาโพสต์เช่นกันนะครับว่าลีจำเริญชกวันนี้กับนักมวยไทยจนแขนของเขาหัก มันจบทุกอย่างแล้ว หลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมาก เดี๋ยวต่อไป เราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันนะครับว่าเขาจะมีความรู้สึกกับมวยไฟนี้ยังไง คอมเมนต์คนกัมพูชาคนแรก นี่ขนาดนักชกระดับประเทศของเรานะเนี่ยยังโดนนักมวยไทยเตะจนแขนหัก แล้วจะไปพูดอะไรถึงกับนักชกที่ไม่ค่อยเก่ง ถ้ามาเจอมวยแข็งกว่านี้ คงจะต้องแอลหักกันเลยทีเดียว คอมเมนต์คนกัมพูชาคนต่อมา มันน่าเศร้ามากเลยครับ เมื่อเห็นนักมวยของบ้านเราโดนเตะจนแขนหัก นี่มันอันตรายมากเลยนะครับ ทั้งๆที่เป็นนักมวยที่มีประสบการณ์และกระดูกก็แข็งพอสมควร แต่ก็ยังโดนนักมวยไทยเตะจนแขนหัก โถลำบากใจแทนเลย คอมเมนต์คนกัมพูชาคนต่อมา ไม่ต้องเสียใจไปเลยครับ พวกเราชาวเขมรทั้งหลายและแฟนมวยทั้งหลายเป็นกำลังใจให้ครับ ขอให้คุณสู้ต่อไปรักษาแขนให้หายแล้วกลับมาชกไวๆนะครับ คอมเมนต์คนกัมพูชาคนสุดท้าย มันไม่คุ้มหรอกครับที่จะเอาแขนไปรับการเตะหนักขนาดนั้น แลกกับเงินแค่ 1 ล้านเรียว ผมรู้เลยว่านี่คือการชิงเงินรางวัลที่แบบถูกมากๆ ไม่คุ้มหรอกครับ เลิกเถอะ และต่อไปเราไปดูคอมเมนต์ของคนไทยกันนะครับ เขาจะมีความรู้สึกกันอย่างไร เมื่อนักมวยไทยเตะแขนนักชกสาวกัมพูชาจนแขนหัก คอมเมนต์คนไทยคนแรก นักมวยไทยน่าจะ no name ขนาดไหน ไปซกคู่เอกเอาเงิน 8,000 ขนาด no name ก็ยังน็อกแชมป์กัมพูชาได้ซกอยู่ไทยกิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกซกแต่ละทีน่าจะได้หลายหมื่นอยู่นะ คอมเมนต์คนไทยคนต่อมา มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอก คิดดูสิ นักมวยคนนี้ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรเลย ถ้าเขมรมันชนะก็ได้แค่ว่าชนะมวยไทย no name ของไทย แต่นี่มันแพ้ฝั่งที่เสียหายก็คือเขมร ที่ตลกก็คือไทยแทบไม่ค่อยสนใจชัยชนะครั้งนี้เลย ไทยเตะเขมรแขนหัก และที่ตลกกว่านั้น คนไทยส่วนใหญ่ที่รู้เรื่องนี้ บอกบางคนยังไม่รู้ชื่อนักมวยด้วยซ้ำคอมเมนต์ต่อมาเขมรโชคดีมากแล้วที่แข้งไทยไม่เตะเข้าที่คอ ไม่งั้นคอหักตายตั้งแต่แข้งแรกไปแล้วอ่อนแอเหลือเกิน คอมเมนต์ต่อมา ปากดีแอบอ้างเป็นต้นฉบับเรียนมวยกับคนไทยมาพอซกได้แอบอ้างใช้คำพูดศิลปะการต่อสู้ของเขมรไทยเป็นสปอนเซอร์การซกในเขมรถ้าไม่มีบริษัทของคนไทยเป็นสปอนเซอร์ออกค่าใช้จ่ายให้จบ คอมเมนต์คนไทยคนต่อมาคงเข้าใจคำว่ากระดูกคนละเบอร์แล้วนะเหม็นจุดอ่อนของกุนขแมร์คือความเปราะบางของกระดูกคนละอย่างเส้นแขนและขามวยไทยฝึกหนักในการเตะแม้ต้องสวนกับหน้าแข้งเหมือนกันแต่เขมรบอบบางเกินลีเจริญอาจสู้กับมวยไทยหายไวๆนะคอมเมนต์คนไทยคนต่อมามันคุ้มค่าเครื่องบินไหมเนี่ยหรืออยู่จังหวัดใกล้เคียงนั่งรถเข้าไปแข่งกับเขมรเขาไปทางรถก็ไม่คุ้มค่าน้ำมันเลยมั้งสงสารนักมวยไทยที่ไปต่อยที่กัมพูชานะเขาก็ต้องทำเพื่อปากท้องสมาคมมวยดูแลหน่อยค่ะเขาไม่มีเวทีในไทยต่อยหรอต่อยในไทยยังไงก็น่าจะได้เป็นหมื่นๆคอมเมนต์คนไทยคนต่อมามวยไทยหลายคนเดินสายแพ้เอาตังมวยหลายคนเกษียณด้วยอายุมวยเซี่ยวเดินสายนานเหลี่ยมเยอะทำยังไงให้เจ็บตัวน้อยและตามใบสั่งเห็นงองงแงงแงงไม่ได้บอกทุกอย่างแต่ทุกอย่างขึ้นกับอารมณ์นักมวยวันดีคืนดีคือรับตังแต่ซักดาบคุณตึงๆคอมเมนต์ต่อมาสุดของเขมรมันแต่เป็นระดับล่างปลายแถวของเราเขมรนี่เป็นต้นกำเนิดต้นตำรับและต้นฉบับแบบไหนสู้ของก๊อปของเลียนแบบไม่ได้เลยแขนหักขาพังหมดเลยหัวแถวระดับแนวหน้าระดับแชมป์มวยกุนขแมร์มวยค่าสิงโตต้องมาแพ้ให้กับนักมวยไทยแก่ๆหรือมวยโนเนมเดินสายหมดเลยคอมเมนต์คนไทยคนสุดท้ายแรกๆเอามวยแก่มวยไม่มีเกรดไปเชือดหวังดังทางลัดพอเคมมากๆเข้ามีศักดิ์ศรีประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องนักมวยไทยเริ่มเอาจริงผลก็เป็นอย่างที่เห็นไม่หักก็หลับแทบทุกนัดไม่ได้ดูความสามารถนักมวยตัวเองเลยไซแต่ปากมันไม่ได้ทำให้นักมวยตัวเองเก่งขึ้นมาได้หรอกจำไว้ของปลอมของไม่มีราคาต่อให้หน้าด้านเคมแค่ไหนสุดท้ายของปลอมก็คือของปลอมความกระจอกมันก็แสดงออกมาให้เห็นอยู่ดีและนี่ก็คือความสะใจของนักมวยไทยและคนไทยเมื่อนักมวยไทยอย่างแสนศักดิ์เงินเตะนักชกชาวกัมพูชาจนแขนหักและวันนี้แอดมินก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนมากๆครับผมที่เข้ามารับชมคลิปก่อนจะจากกันฝากทุกคนกดติดตามให้กับแอดมินด้วยนะครับวันนี้แอดมินต้องขอลาไปก่อนขอบพระคุณจริงๆครับผม